โอเคครับก็กาวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมโอเคครับก็ผมจะมาสอนโหลดตัวรันเดลต้าครับก็เป็นตัวรันนินจานะครับที่เราเห็นหลายๆลาคนเรียกนะก็เป็นของมือถือเท่านั้นนะครับซึ่งของคอมก็จะเป็นพวกตัวรันซีโนแล้วก็ตอบแตนะครับที่ผมไปแจกวันนี้ผมจะมาแจกของมือถือนะเพราะว่าเห็นในดิสมีขอมากันเยอะนะครับจะวิธีเก็ตชี้ก็เดี๋ยวผมจะทําให้ดูในคลิปเลยนะครับก็ ลบแรกแล้วก็เข้าเข้ารูบอกเลยนะครับนั่นึงนะผมขอ,อข้อใหม่แบบให้มันดีนะอ่ะตอนแรกอ่ะเวลาเข้าอันนี้มานะครับมันจะขึ้นให้เราอนุญาตการเข้าถึงไฟล์นะครับเราก็กดเปิดไปเลยครับพอเปิดแล้วเราก็สามารถเข้าได้ปกติเลยจากนั้นเราก็กดเข้าแมปสักแมปหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวมันจะโหลดเมนูอาคีมาให้นะครับ เองนะจออาจจะมันจะเบี้ยนะครับผมรอแป,ป๊บอ่ะโอเคมาละอันนี้คือผมเข้าแมปฟิตนะครับแล้วก็รอสักแป,ป๊บนะเดี๋ยวมันจะโหลดขึ้นมาให้หนะเดี๋ยวตาโอเคนี่ครับผมรอสักคู่ครับ นี่ครับมาแล้วมันจะขึ้นว่าผิดเวษนะครับให้เรารอก่อนนะนี่มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ครับให้เรากดอ่านี่ครับ DCP เห็นปะปุ๊บพอเรากดแล้วครับเราก็เอาลิงก์เนี่ยไปใส่ใน Google นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับซึ่งอันนี้ผมใช้โปรแกรมจำลองนะครับแล้วก็ไปใส่ในเบราว์เซอร์ของเรานะครับนี่มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะโอเค่ะมันก็จะให้รออะไรแบบนี้ครับรวกดตามไปเลยครับ ซึ่งไอเกชีเนี่ยมันมีด้ยากครับแช่เรากดข้ามโฆษณาเฉยนะอ่ะมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับเห็นปะซึ่งเราก็กดให้มันแบบข้ามหน้าไปเฉยๆนะครับเราก็ย้อนนะครับเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ยถ้ามันขึ้นโฆษณาอะไรให้ดูเราก็ไม่ต้องไปดูครับเนี่ยเห็นปะมันจะขึ้นเวลาให้ดูอยู่ครับก็คือเราต้องรอตามเวลานี้นะเห็นไหมอันแรกรอ15สองรอประมาณ45อันที่3รอประมาณ8วินาทีครับ ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกันครับแต่ละอันเราก็ต้องรอมันไปนะนที่จริงมันบายพาสได้นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนเกตแบบไม่ต้องบายพาสเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าว่าบายพาสยังไงครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาสอนบายพาส์ตเกชนะเพราะว่ามันจะประหยัดเวลาไปเยอะเลยเนี่ยซึ่งอันนี้มันรอนานนะที่จริงอะ่ะมีประมาณ3เช็คพอยต์นะอ่ะอันนี้เสร็จไปแล้วเราต้องรออันนี้อีกอ่ะสิบห้าวินะเห็นปะ่ะเลขมันจะอยู่ตรงนี้นะ ดยูที่เมาส์นะครับเราก็ต้องรอนะครับโอเคของผมอาจจะปุ่มอะอาจจะไม่เหมือนในโทรศัพท์ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าใช้เป็นโปรแกรมจำลองนะครับแต่ก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะนี่มันก็จะขึ้นให้หมุนรอนะครับจากนั้นเรากดคอนตะิเนียครับนี่เราได้คีย์แล้วนะพอเราได้คีย์แล้วกดก๊อปปี้นะครับแล้วเราก็เข้าเกมของเรานะครับอันหนึ่งนะ เข้าระบบนะครับอ่านี่ผมหลุดออกนะครับแล้วก็เข้าใหม่โอเคจอมอาจจะดูเบี้ยวๆหน่อยนะทุกคนเอ้าจอหายไปเลยเหรอเฮ้ยโอเคกลับมาแล้วครับก็ให้เรากดเข้าสักแมปึ่งับสมมติผมจะอ่าเข้าอันนี้นะครับอันนี้วันนี้จะไม่ได้ใช้สคริปให้ดูนะครับแต่ว่าจะสอนแค่คีย์เฉยบส่วนสคริปก็อาจจะแจกคคลิปหน้านะครับเราก็รอไปนะครับผม โอเคแล้วเข้าแมบมาละเดี๋ยวรอไอเดลต้ามันอินเจกก่อนนะครับมันอินเจกเราจะลงมัตินะโอเคนี่เห็นปะมาละโอเคเราก็กดวางคีย์ไปเลยครับเห็นปะอุย้ยเป็นนึงนะเอา้าเมื่อกี้ผมก๊อปไม่ติดหรอเป็นนึงนะอ่าเดี๋ยวผมไปก๊อปคีย์ใหม่เป็นนึงนะเหมือนมันจะก๊อปไม่ติดอ่ะกดก๊อปปี้อีกทีนึงแล้วเรามาอุย้ย อันนี้ผมค้างนะโอเคราสับจอจะค้างโอ้ยเป็นหนึ่งนะเหมือนมันจะไปก๊อปอะไรมาไม่รู้ครับเป็นหนึ่งนะทุคนโอเค๊คอปปี้โอเครอใหม่ได้ปะโอเคได้นะครับกดคอนทินิวไปเลยโอเคครับนี่คือเราอินเจกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราสามารถใช้ลคลิปได้เลยนะครับเห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างใส่สคริปต์นะครับเห็นปะเราก็ใส่สคริปต์มาใส่ตรงนี้ครับเรากด execute ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ผมลองสคริปต์อันนี้ให้ดูแล้วกันเห็นปะอันนี้ก็จะเป็นสคริปต์พื้นฐานนะครับเป็นสคริปต์แอดมินเนาะวิธีเราเอาอันนี้ออกนะครับเราก,กดอันนี้เห็นปะนี่ประมาณนี้เลยครับก็สามารถใส้สคริปต์ได้ตามสมติบินนะครับเห็นปะมันก็จะบินให้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มใน i e m o นะครับให้มันเดินเนาะซึ่งมันก็เลยเดินไม่ได้เป็นนนแบบบี้ะครัก โอเคครับเราสามารถลองใช้กันดูได้ซึ่งเซคิปก็สามารถรันได้แทบทุกสคริปเลยครับตัวมือถือแบบสคริปไหนมันก็น่าจะรันได้ครับเพราะว่าแบบ U N C น่าจะเยอะอยู่นะของมือถือของ A อ e l t a าเนี่ยนะเราลองไปใช้กันดูได้นะครับผมก็โอเคครับตอคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยแล้วก็เข้าดิสผมด้วยนะครับลิงก์ก็จะอยู่ในดิสนะครับลิงก์ตัวรันครับก็โอเคครับตอคลิปนี้รับไปก่อนครับสาครับผมยบาป